สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะ และวันนี้มาอยู่กับผมในรายการ Des go TV วันเนี้ยคือผมไม่ได้มาเล่นเกมนี้นะ วันเนี้ยผมจะมาพูดถึงเกมนี้กัน จริงๆอ่ะจะมาอัดเกมนี้แหละ แต่ว่า รู้สึกว่าเกมมันไม่ได้สนุกอะไรขนาดนั้นนะ มันไม่ได้เล่นแบบเพลินๆไหมเข้าใจไหม มันไม่ได้แบบเหมือนความคิดผมอ่ะ คือเข้าใจได้แหละว่าตัวเกมเนี่ยมันพัฒนายากเว้ย แต่แบบ ยังไงดีล่ะ คือ เปิดมาปุ๊บก็เกมก็กลายเป็นอีกแบบหนึ่งเลย แต่ก็ช่างเหอะเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเกมนี้แบบสั้นๆง่ายๆกันนะ เกมเนี่ยเหมือนเกมใน Roblox แล้วเว้ย คือซื้อของแล้วอัปเกรดอัพไปเรื่อยๆ รอเงินแบบรอเงินไปเลยอ่ะ แล้วก็อัพอัพอัพเงี้ย ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแบบเนี้ย มันจะเหมือนเกม Roblox เลย แต่ว่า Roblox มันไอ้นี่ไง แบบว่าฟาร์มฟาร์มกดฟาร์มกดคลิกซ้ายคลิกขวาเงี้ย แล้วก็เอามาซื้อของนะ แต่ว่าเกมเนี่ยมันแค่รอเฉยๆก็ได้เงินเว้ย มันทำให้ผมรู้สึกว่าเกมเนี่ย มันไม่ได้สนุกอะไรขนาดนั้นเว้ย เพราะว่ามันเป็นเกมเหมือนแนวฟาร์มเงินอะ แบบแป๊บๆเราก็รวยละเห็นไหมขึ้นหลักอีอ่ะกูรวยกว่าเศรษฐีดูไบละไอ้เหี้ยแม่งกูอยากรู้จริงๆเลยมันจะมีคนจีนสมัยนั้นแม่งมี เงินที่ไหนโคตรเยอะขนาดนี้วะไอ้เหี้ยแม่ง แต่ถึงแม้เกมนี้มันจะมีข้อเสียอยู่ตรงที่ ตัวเนื้อหาเกมเนี่ยมันเล่นไม่เพลินเท่าไหร่นะเอาตรงๆ ผมชอบเกมแนวแบบ ไล่ฟันไล่ยิงก็จริงนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้สนุกอะไรขนาดนั้น ผมชอบเกมแนวแบบ ฟาร์มมุมมอง บุคคล แบบเนี้ยแหละ ผมไม่ได้ชอบแบบแนวเดินเดินอย่างน้อยเกมเนี้ยมันก็มีระบบดีอย่างหนึ่งคือตอนเราไปต่อสู้เนี่ย ตัวละครมันจะสู้เองเดี๋ยวกดเข้าไปเล่นให้ดูเลย เนี่ยตัวละครเนี่ยมันจะสู้เองเลยเว้ย เราจะต้องจัดเรียงลำดับท่าต่อสู้ให้มันเว้ย ซึ่งเกมเนี่ยมันสนุกอยู่จุดนี้แหละ ที่เราจะต้องเรียงลำดับท่าการต่อสู้ให้กับมันน่ะ มันจะสนุกมากเลยเว้ย มันจะสามารถทำให้เรา เอ้ยท่ากบเหรอ ท่าอะไรวะ โอเค ซึ่งเกมนี้เนี่ยมันก็สนุกจุดแค่ด้านเนี้ยด้านเดียวอะส่วนที่เหลือมันธรรมดาไปเลยอะที่เหลือแม่งแบบ ยังไงวะ ที่เหลือแม่งก็จะแบบเป็นโฆษณาเข้าใจไหมเวลาเรามาถึงจุดนี้ปุ๊บเนี่ย แล้วมันก็จะให้รดน้ำ ยืนยันไป รดน้ำไป แค่กระจึงเดียวอะไอ้เหี้ย แล้วแม่งก็โตขึ้นมา เป็น เห็ดหลินจือ ได้รับมาแล้ว แล้วเราเนี่ยก็ต้องดูโฆษณาเว้ยเพื่อที่จะรับเงิน ซึ่งมันเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่า เหมือนเกมมันอยากได้แค่ตังค์อะจากการที่พวกคุณดูโฆษณาเข้าใจไหม แล้วเราเนี่ยยังสามารถดูโฆษณาอะไรได้หลายอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นโฆษณาตรงนี้ เอ้ากดผิดอีกไอ้ห่า เนี่ยโฆษณาตรงนี้เนี่ยก็ได้เนี่ย เนี่ย โฆษณาตรงเนี้ยคือผมเนี่ยก็ เอาจริงๆเลยนะคือมัน รู้สึกว่าไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นแถมเกมเหมือนอยากจะให้เราดูโฆษณาอย่างเดียวด้วยตรงที่เกมเนี้ยไม่ได้ดูโฆษณามันอยู่ไม่ได้เว้ยเพราะว่าเกมเนี้ยแม่งเล่นยากจัดเอาตรงๆแม่ง ยากมันจริงๆมันก็ไม่ได้เล่นยากขนาดนั้นเราก็แค่ฟาร์มไปแต่ละวันแล้วก็มันก็จะเก่งกว่าศัตรูแล้วก็ฆ่าพวกมันทิ้งให้หมดแค่นั้นเอง คือเกมเนี้ยมันไม่จำเป็นต้องใช้สมองเลยเว้ยพวกคุณแค่กด up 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 ไปเรื่อยๆ up ไปเรื่อยๆแล้วก็กดตรงนี้เนี่ยแล้วคุณก็กดปรับโหมด auto มันก็จะหาจุดที่ มันอ่านว่าอะไรวะยังยื้อเหรอช่างแม่งเถอะ แต่ที่แน่ๆเลยนะ เอ๊ะเดี๋ยวกูเพิ่งสังเกตอย่างหนึ่ง 11 หมื่นเหรอเอ้ยเดี๋ยวมันมีด้วยเหรอ11 หมื่นอะฮะ เอ้ยเดี๋ยวเกมมึงใช้อะไรคำนวณนี่ทำไมมันไม่เป็น100,000วะ อ่ะช่างแม่งช่างแม่งเกมเนาะเกมไม่ต้องทำความเข้าใจอะไรกับมันและอย่าสงสัยชื่อนั่นบนหัวผมนะข้างๆอ่ะ ยายบะ <laughs> คือจริงๆผมจะตั้งเป็นโจโฉแม่งก็กวนอูเว้ยแต่แม่งมีคนตั้งไปแล้วต่อไปกูเอานาจาแม่งก็ตั้งไปแล้วไอ้ห่า เอาตรงๆเลยนะเกมนี้เนี่ย มันไม่ได้ตรงใจผมเลยไหมคือความคิดผมอะตอนที่เห็นโฆษณาเงี้ยผมนึกว่าจะเป็นเกมแนวแบบอะไรวะเดินทางหาคัมภีร์สู้กับชาวบ้านเขาแล้วก็ เก็บสะสมความแข็งแกร่งเงี้ยเหมือนเลเวลเหมือน up level พวก skill พวกเนี้ยตามปกติเลยเว้ยจัดท่าจัดอะไรให้มันตีกันเองไหม ตีกันเอง auto อย่างนั้นมันก็มีอย่างหนึ่งที่ผมชื่นชมอะแล้วก็อย่างหนึ่งที่ผมคาดหวังได้อะ คือตี auto ส่วนที่เหลือไม่เหมือนกับที่คิดเลย กูเสียเวลามาใช่ไหมเนี่ย โฆษณาโอเคมันน่าเล่นมากแต่มันไม่เปิดเผยตรงจุด up เนี่ยแหละ ถึงมันจะเปิดเผยแล้วก็เหอะในโฆษณาเนี่ยแต่ว่ามันไม่ได้เข้าใจอะไรขนาดนั้นไหมผมนึกว่าแบบ อะไรวะ เป็นแนวแบบหาคัมภีร์เอาเลเวลมา up ไอ้พวกคัมภีร์ up ทักษะตัวเองเนี่ยคือแบบ พวกฆ่า monster ปุ๊บคุณก็ได้เลเวลเนี่ยแล้วก็เอาจุดเลเวลนั้นอะมา up คัมภีร์อะไรประมาณนั้นอะแต่ว่าเกมนี้มันไม่ใช่เว้ยเอาเงินมา up ค่าทักษะตัวเองไงฮะ What the fuck มีเงินที่ไหนเขาลงทุนมา up ทักษะตัวเองบ้างวะผมขอถามหน่อยเอาตรงๆอันนี้ตรงๆเลยนะ แต่ว่าเกมนี้จะว่าสนุกไหมมันก็สนุกดีอยู่ที่แค่การต่อสู้เล่นได้เพลินๆยาวๆนะเกมนี้ก็สนุกดีสำหรับเกมข้าคือจอมยุทธใช่กูลืมบอกชื่อไปเลยฮะไม่จะท้ายช่วงแล้ว อ่ะจบไปเลยก็แล้วกันนะวันนี้มาแค่พูดอะไรโง่ๆใช่นะ ก็ถือว่าดีกันเลยทีเดียวแหละที่จะได้มาพูดบ่นๆอะไรแบบนี้เพราะกาจะอัดเกมนี้แต่แม่งเกมแม่งเสือกกากกว่าที่กูคิดไอ้ห่าอ่ะบาย